I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name R I C H nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้เลยต้องมาที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ ระบบ วี ไอ พี Zone ของเรานั้น สิทธิ วี ไอ พี Zone ของเราจะหมดภายในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็อนาคตจะเติมอะไรอีกหรือเปล่า คงต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับอาจจะใช้คำว่าอาจจะนะทุกคนอาจจะพากไม่ครบทั้งคลิปนะครับ เนื่องจากว่าฟ้าแถวบ้านลงแรงมากเลย กลัวฟ้ามันจะลงหัวจังเลยตอนนี้นะครับ อันตรายอันตรายนะ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงนี้มันมีพายุพายุนะ เออฝนก็ตกกันแบบช่ำเลยทีเดียวนะครับ ขอซูมก่อนนะรอบนี้จะได้อะไรเนาะแท้แดอ่าเหรียญม่วงสองร้อยครับ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เก็บไว้เยอะๆครับ เราเอาไว้รอ วี ไอ พี เจ็ด แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง จะได้แลกของดีๆนะ วี เอส เอส ก็น่าใช้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ท่าเรือนะครับ พอดีมีน้องคนหนึ่งบอกว่า พี่ลงท่าเรือแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนท่าเรือให้ดูหน่อยสิ ใช่ไหม น่าจะเป็นที่เดียวกับที่ผมคิดไว้นะถ้าบอกว่าเป็นชั้นใต้ดินท่าเรือก็คือต้องเป็นชั้นใต้ดินนะ ไม่ใช่ว่าห้องแลบท่าเรือนะ เอาให้แน่นะครับ ถ้าเป็นห้องแลบท่าเรือเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลุยชั้นใต้ดินท่าเรือก่อนละกันนะครับ ส่วนห้องทดลองท่าเรือเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะ วันนี้มีอีเวนท์ที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวใช่ไหม ผมไปเก็บมาแล้วนะ ผมไปเล่นมาแล้ว เออในตัวละครเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ดี รองของผมก็ไปเล่นมาวันนี้เหมือนกันนะครับ เพิ่งไปมาสดๆเลยแล้วก็มาทำคลิปนี่แหละ เพราะอะไร เพราะว่า อ่า อยากรู้ไงว่าจะได้ล้อรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับ สรุป fail อีกแล้วนะ แล้วก็อัดคลิปครั้ง อัดคลิป ไอ ดี รองอ่ะ ไอ ดี มือใหม่ครับ ไม่ได้เปิดเสียงอัดคลิปด้วย จบเลยนะ คลิปนั้น เป็นคลิปที่ไม่มีเสียงครับ มีแต่ภาพ <laughs> ก็เลยต้องลบทิ้ง อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ดีแล้วล่ะที่ยังไม่ได้ล้อรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวยังไงจะไปบังเกอร์อัลฟาต่อนะครับ รอให้มัน remap แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ความผิดพลาดมักเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ เมื่อกี้ได้ฝากระป๋องมาห้าสิบนะ ฝาแดงสะสมไปเรื่อยๆครับทุกคน ตราบใดที่ยังไม่ครบหมื่นเราก็ยังไม่ปั่นนะ สรุปพอผมครบหมื่นปุ๊บ อีเวนต์นี้หายปั๊บหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าหายปุ๊บก็คือแบบ คือจะไม่ให้เราได้เลยใช่ไหมอ่า ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะ อืม ไปครับ เมื่อกี้เรามาส่งของใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วนะ โอเค ตรงนี้ จริงๆได้มาเราก็ยังไม่ได้ใช้ เพราะว่า ไอของที่ผมเก็บไว้ในอ่างน้ำกรดอะเต็มอยู่เลย ใช้ไม่หมดนะ อยากระบายปืนเหมือนกันครับ แต่ว่า กะเอาไว้ใช้ในตามอีเวนต์น่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะ เมื่อวานนี้ผมก็ได้เอาข่าวมาบอกกับทุกคนใช่ไหมล่ะว่าจะเหลืออีกสามอีเวนต์นะครับ ที่จะเข้ามาในช่วงของ ภายในสิ้นปีนี้นะ ก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่ก็คือจะมีสามอีเวนต์นะ มีฮาโลวีน มี Black Friday แล้วก็มีอีเวนต์ปีใหม่นะครับ หรือ อีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดก็ลองเข้าไป ชมคลิปก่อนหน้าคลิปนี้ดูนะทุกคน คลิปนั้นเป็นคลิปพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้อัดคลิปไง กลับมาจากการต่อใบขับขี่ก็เลยนอนพักยาวๆไปเลย ยาวอีกทีรู้ตัวอีกทีตื่นมาตอนห้าโมงเย็นโอ้โห ไม่ทันแล้ว <laughs> ทำคลิปไม่ทันจริงๆนะครับ ส่วนวันนี้ที่รีบทำคลิปเนี่ยก็เพราะว่าฝนมันตกไง ถ้าสมมติอัดคลิปไม่ทันก็อาจจะได้เห็นแค่ภาพ กับเพลงในคลิปนะครับ กับบรรยากาศเสียงของเกมอะแต่ว่าอาจจะไม่มีเสียงผมพากย์ไง แต่ถ้าผมพากย์ อ่าเกมจนครบ นะครับ ก็จะได้เห็นทางคลิปนั่นแหละ <laughs> ก็เวลาเราจะมาที่ชั้นใต้ดินท่าเรือนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย ควรจะใส่ชุดอย่างต่ำก็เป็นชุดทหารก็ยังดีนะครับ กัน damage หน่อย แล้วเวลามาครั้งแรกบอกเลยว่าคุณจะเจอกับบ่อน้ำกรดนะครับ แต่ผมอะ ซ่อมไปแล้วเรียบร้อยนะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยต้องวิ่งเท่านั้นนะครับ วิ่งผ่านไป ใครไม่มี skill วิ่งก็ค่อนข้างจะทรหดนิดนึง อ่าแต่ถ้าเรามีก็ วิ่งผ่านไปแล้วก็ฮิวเลือดครับ มันก็จะเปลืองนิดๆนะ แต่มันต้องทำไง ช่วงแรกๆมันจะเล่นยากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ซ่อม อ่า เครื่องสูบน้ำนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยปกติมันจะมีน้ำกรดอยู่นะ แต่ว่าผมซ่อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็เลยง่ายต่อการมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซ่อมเนี่ยเครื่องสูบน้ำเนี่ยอยู่ตรงข้างๆบันไดเห็นไหม มุมขวาสุดเลยนะ มันจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าผมซ่อมเสร็จแล้วมันก็เลยกดเข้าไปดูไม่ได้นะ ถ้าในแมปรู้สึกว่าจะมีรูปเครื่องมือขึ้นในเรดาร์นะครับ เรดาร์กลมๆข้างบนนะ ที่นี่ยังใช้บั๊กประตูได้เช่นเดิมนะครับ เช่นเคยเลย ไม่ได้เอาบั๊กออกไปไหนนะครับ บั๊กประตูนี่น่าจะอยู่กับเรายาวๆเลยครับ แต่ว่าบั๊กตรงอื่นอย่างบั๊ก เออเห็นมีน้องคนนึงบอกว่า บั๊กมอเตอร์ไซค์ที่ฟาร์มลำห้วยใช้ไม่ได้แล้วนะพี่ ว่าจะลอง ว่าจะลองก็ไม่ได้ลองสักทีเออ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมว่าผมต้องจดไว้บ้างแล้วล่ะ ว่าจะต้องทำคลิปอะไรบ้าง บางทีผ่านไป สี่ห้า วันเอาลืมหมดแล้วครับ ยังไม่ตายเลยแขนกระดิกนะ <laughs> เอ้ยได้ไปมาหนึ่งอันโอเค เดี๋ยวค่อยเอาไปคราฟที่บ้านเราครับ การ์ดไอ้พวกนี้อ่ะ ช่วงนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้นะทุกคนมันไม่ได้ใช้งานนะแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปย่อย ผมว่าไปย่อยอย่างอื่นดีกว่าให้มันมีประโยชน์มากกว่า <laughs> การ์ดอะไรพวกนี้นะ กระป๋องสี สำหรับผมตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะว่ามันแค่เอาไป ทาสีไอ้กล่องเก็บของเท่านั้นเองครับ แต่ใครจะเก็บก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยใครอยากแบบตกแต่งกล่องสีตัวเองให้แบบ มีสีตามความถูกใจนะครับ ก็แล้วแต่เลย แต่ผมนี่อยากจะ ผมย่อยสีขาวไปเยอะเหมือนกันนะ ย่อยทิ้งอ่ะ มันไม่ได้ใช้แล้วไง เราเก็บมาตุนกะว่าเออเดี๋ยว พอเราสุ่มได้ skin มอเตอร์ไซค์เราจะได้เอาไว้อัปเกรด เอาไว้แต่งอะไรแบบนี้นะครับ สรุปไม่ได้ใช้แล้วก็ดีมาก ดีมากในที่นี้ก็คือเท่ากับดีมากจริงๆนะ เพราะว่าเราจะได้แบบมี skin ใช้เลยไม่ต้องมานั่งตามหากระป๋องสีแบบ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ อ่ะ ฟังไม่ผิดครับ ตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมาคือหลายๆคนที่ตามหากระป๋องสีเพื่อมาอัปเกรด มาเขาเรียกว่าอะไรมาแต่ง skin รถกันทั้งนั้นเลยนะ จนบางคนบอกว่าท้อมากเลยในการตามหาสีขาวนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะ ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ยินดีด้วยสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ นี่แหละบอกแล้วว่าเกมมันจะปรับเรื่อยๆนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ ใครรีบทำก็ดี ใครไม่รีบทำก็ดีเหมือนกัน มันแล้วแต่ช่วงนะครับ แต่ถ้าใครเข้ามาเล่นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้ของที่เขาแจกตามอีเวนต์ มากกว่าคนที่เล่นเข้ามาใหม่นะครับ ของบางอย่างเนี่ยเขาเอาออกไปแล้วก็เอาออกไปเลยนะ อย่างล่าสุดนะครับ มีไอ้เครื่องขุดแร่เข้ามาใช่ไหม จริงๆเขาบอกว่ามันมันเคยแจกกันสมัยก่อนนะ แต่ว่าผมไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นปีหนึ่งเอง ปีกว่าๆแล้วในตอนนี้นะ ก็พอมีของตกแต่งบ้านบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ชั้นล่างให้ครบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ ดีเลย มารอบนี้เราจะได้เก็บใยหินนะครับ ไปทำการ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ ครับ แปรรูปอะ แปรรูปนะ เป็นแผ่นกระเบื้องนะครับ ต้องใช้อีกเยอะเลยอะ เห็นแล้วท้อ <laughs> ล่าสุดผมไปอ่านในกลุ่มมาเขาบอกว่า การจะทำกำแพงเลเวลสี่นั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจว่าเลเวลสี่เลเวลห้า การจะทำกำแพงนั้นต้องใช้ไม้โอ๊กนะครับ ถึง หนึ่งหมื่น แผ่น <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเรายังไม่ถึงเราอย่าเราอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันครับ ในเมื่อมันจะ เออ มันก็ต้องทำอ่ะ <laughs> ถ้ามันจะต้องทำมันก็ต้องทำอ่ะทุกคน มัน มัน <laughs> ยังไงเดี๋ยวสถานการณ์มันบังคับเองครับ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันนี้ ณ ตอนนี้เราก็ทำเท่าที่เราทำไหวแล้วกันนะครับ ก็ยังมีเวลาเล่นรอเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนด้วยแหละ ใครที่หายไปแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ก็นะครับ เดี๋ยวผมรอ <laughs> ส่วนใครที่เล่นนำผมไปแล้วก็แวะมาบอกได้นะครับว่า เอ่อ ไปทำอะไรตรงไหนมาบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรแนะนำก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ จะได้แบบเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับผมด้วย รวมทั้งพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องผมแล้วก็ได้ดูข้อความนะครับจากทางใต้คลิปนะครับ ถือซะว่าเป็น อ่ะ community เล็กๆน้อยๆนะ ให้มาพูดคุยกันในแง่ของการแบ่งปันความรู้ในเกมนะครับ ทริปทริคอะไรต่างๆนะ ทีนี้เวลาขึ้นชั้นบนน่ะ ผมบอกไม่ได้จริงๆว่าเราจะเจอ map ประมาณไหนนะครับ เพราะว่ามัน random ไง บางทีขึ้นไปเราอาจจะเจอกับบอสก็ได้นะ อย่างเจ้าบิ๊กวันนะครับ ที่อยู่ในห้อง อ่า ในห้องทดลอง แต่ว่ามันจะง่ายกว่าการที่เราจะไปสู้ตามยอดแหลมหินปูนนะครับ และบางทีเราก็อาจจะเจอกับเจ้าตัวนุ่มนะครับ ที่ถ้าเราไปเจอที่ศูนย์ขนส่งมันจะไม่โจมตีเรา แต่ถ้ามันอยู่ที่เนี่ยมันจะโจมตีเรานะครับ ก็เป็นตัวละคร character ที่ abstract ดีเหมือนกันนะ หรือบางทีเราขึ้นไปเราอาจจะเจอกับแก๊งสำนักงานอะไรสักอย่างนะครับ ที่แบบกลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วอะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ <laughs> แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยอะแต่สำหรับผมตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันครับว่าเราขึ้นไปเราจะเจอตัวอะไรนะ ผมก็พกอาวุธมาเท่านี้แหละนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมเอาในกระเป๋าวิเศษเอา หรือกระเป๋าจดหมายนี่แหละนะ เรียกยังไงก็ได้นะครับ เอาที่เราเข้าใจอะตามความสะดวกอะผมก็เรียกตามที่ผมเข้าใจแค่นั้นเอง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดนี้กันดีกว่านะ จริงๆผมทำคลิปไว้เยอะมากเลยนะ เกี่ยวกับการลงชั้นใต้ดินนะครับ แต่ว่าในเมื่อขอมาก็จัดให้ละกันนะ ส่วนใครที่รอคลิปอื่นๆอยู่ก็ รบกวนพิมพ์มาบอกใหม่นะ เดี๋ยวผมจะไปจดละ <laughs> แล้วก็ไล่ไล่ไปเลยครับ อะไรบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะอัดให้นั่นแหละ ตามคำขอทุกคน ตราบใดที่เรายังมีอาวุธอยู่นะ ตอนนี้ก็ก็มีอยู่นั่นแหละ กำลังหาที่ระบายอยู่นะครับ จริงๆอยากเอาปืนเอาอาวุธอย่างเงี้ยนะ ส่งไปให้กับ ไอ ดี ไอ ดี รองมากเลย จะได้ไปลุยบังเกอร์อัลฟาเพื่อตามหาล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมว่าจะลองไปลุยอีกทีหนึ่งไม่รู้จะได้ไหม เพราะว่าเมื่อช่วงช่วงบ่ายผมไปลุยที่ฟาร์มลำห้วยมาไม่ได้นะ ได้แต่แฮนด์มอเตอร์ไซค์มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วก็เอาไปให้กับช่างยนต์นะครับเพื่ออัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์กัน ผมลืมแล้วเนี่ยว่าถ้าเราต้องการจะเพิ่มช่องรถมอเตอร์ไซค์เราต้องอัพอันไหนก็ไม่รู้ทักษะของรถนะครับ คือเต็มไปแล้วไง เต็มไปแล้วก็เลยลืมเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับกำลังจะไปตามครับเรือก็สู้ๆนะ ของที่เอามาใช้ในการเติมเรือส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ชั้นใต้ดินเนี่ยแหละครับ แล้วก็กล่องจมน้ำนะ อย่างพวกใบพัดเนี่ยเราต้องไปเก็บกล่องจมน้ำ แล้วก็เอาไปย่อยที่อ่างน้ำกรดนะครับ ส่วนอ่างน้ำกรดอุปกรณ์ที่ใช้อะไรบ้างก็เคยทำคลิปแล้วเหมือนกันนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะ วิธีการจะหาคลิปก็ลองเข้าที่หน้าเพจหลักของผมแล้วมันจะมีรูป แว่นขยายนะครับ ก็พิมพ์ชื่อเกมแล้วก็ลองพิมพ์สิ่งที่เราอยากรู้นะครับ อย่างเช่น เกม lastday อ่า บังเกอร์อัลฟาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ตั้งแต่สมัยผมทำคลิปแรกๆเลยนะ จนถึงคลิปปัจจุบันล่าสุดนะครับ ส่วน บางคนบอกว่าทำไมไม่เห็นพี่ไปลุย ห้องอะไรนะ ห้องทดลองท่าเรือหมดยากบ้างเลยกำลังจะนะครับ ขอเก็บอาวุธที่เจาะเกราะไว้ก่อนนะ ต้องสะสมก่อนพอดีได้รายละเอียดจากหลายๆคนมาละ แต่จะไปช่วงไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ถิ่นฐานก่อนนะครับ ว่าจะไปศูนย์ขนส่งอีกเนี่ย แต่ไปศูนย์ขนส่งมา สามสี่ รอบเนี่ย เจอแต่ไอ้นักขุดเหมืองไง <laughs> มันก็ค่อนข้างยากอะ มันต้องใช้ กล่องพยาบาลในการฮิวเลือดเยอะ รวมทั้งอาวุธปืนด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็จะพยายามเอาของไปแลกกับดีลเลอร์โจเพื่อที่จะ ตามหาอาวุธอย่างพวก ปืน เอ เค หรือไม่ก็ปืน เอ็ม สิบหก นะครับ อย่างน้อยๆเรามี เอ็ม สิบหก สักสองกระบอกแล้วก็ เอ เค สักสองกระบอกก็น่าจะพอสู้ได้ กรณีนี้ก็คือใช้สู้กับบอสนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักผมก็จะเติม วี ไอ พี อีกเพื่อเอาปืนไปซ่อมอ่ะ คือตอนนี้เราซ่อมปืนได้แล้วใช่ไหม อนาคตก็จะมีสถานี เขาเรียกว่าสถานีย่อยในการซ่อมแซมปืนอ่ะ แต่ว่าจะใช้อะไรบ้างในการซ่อมแซมเดี๋ยวรอดูนะครับ ก็อาจจะเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับมือใหม่ทุกคนด้วย หรืออาจจะต้องปลดล็อกอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางผู้รอดชีวิตตอนนี้เราตันกันอยู่ตรงไหน ตรงโดรนใช่ไหม คนที่เล่นตันไปแล้วอย่างผมอย่างเงี้ย ก็เหลืออยู่ตรงโดรนใช่ไหมครับ ผมก็ยังไม่ตันนะจริงๆ <laughs> คืออยู่ตรงโดรนใช่ไหม แต่ว่าอนาคตอ่ะเขาจะต่อเส้นทาง เส้นทางผู้รอดชีวิตไปอีกนะครับ ซึ่งจะต่อไปทางไหนแล้วก็แนวไหนเดี๋ยว เรามารอดูในการอัปเกรดใหญ่ครั้งนี้แล้วกันนะ ก็ขอให้เป็นการอัปเดตที่ทางผู้พัฒนาแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยถูกใจตรงกันแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของแร่ทังสเตนจะเข้าเกมไหม ไม่ได้มีคำตอบมาจากผู้พัฒนาเกมนะครับ ว่าจะเข้าในปีนี้หรือเปล่า แต่ดูจากโรดแมปแล้วไม่น่าเข้านะครับ ก็คงต้องรอกันต่อไป เดี๋ยวขอเอาของมาเก็บก่อนนะทุกคน อ๋อ อันนี้ต้องเตือนสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ถ้าเราตายชั้นบนเราไม่สามารถกลับขึ้นกลับไปเก็บกระเป๋าได้นะ ดังนั้นเนี่ยอย่าตายด้านบนนะ เตือนแล้วนะ <laughs> มันเป็นสถานที่ห้ามตายนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าทุกคนด้วย ถามว่าผมเคยตายด้านบนไหมเคยครับ แต่ผมกู้ชีพกลับมาได้ รู้สึกว่าทุกวันนะครับ ถ้าเราตายครั้งแรกเนี่ยเราจะสามารถกู้ชีพได้ แต่ไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นก็ไม่ตายเป็นดีที่สุดนะ เอากระจกใส่ไว้นี่ก่อน ครั้งที่แล้วเราเอากระจกมา เอ้ย ผิดผิดผิด ครั้งที่แล้วเรามาเอากระจกที่นี่นะครับ ไปเติมที่งานแฟร์แสนเหงาเนาะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้โต๊ะนั้นนะครับ คงต้องรอไปอีกหนึ่งปี ซึ่งในระหว่างหนึ่งปีที่เรารอก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> นะ ส่วนแท้งแดงถังน้ำมันแดงนะก็น่าจะอีก สองสาม ปีอะผมกว่าจะได้ <laughs> อย่าไปซีเรียสกับเกมมากครับ อะไรที่มันจะเป็นของเราเดี๋ยวมันก็มาเองอะ แสดงว่าตอนนี้มันยังไม่อยากเป็นของเรามันก็ปล่อยผ่านไปก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงไปขึ้นอีกอีกบันไดหนึ่งอะ เพราะว่าเรา เราสามารถขึ้นได้สองบันไดนะ แต่ตายไม่ได้สักบันไดหนึ่งนะครับ ถ้าเราตายปุ๊บก็คือจบเลย ไม่มีกู้ชีพก็อ่าถ้าถ้าไม่มีกู้ชีพก็คือจบเลยนะครับ จบปึ้งเลย กระเป๋าดำนี่คือโบกมือลาเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวมีอีเวนต์ อันนี้มาอีกแล้วทุกคน แบบทดสอบชุมชนแสดงว่าไอแบบทดสอบชุมชนเนี่ย มันมาแทนอีเวนต์ อะไรสักอย่างนะ ชุมชนน่ะ เออ แสดงว่าไออีเวนต์ สังผมว่าสังเวียนก็น่าจะหายไปแล้วก็มาเป็นไออีเวนต์ล่าสุดเนี่ย เดานะ ส่วนอีเวนต์ สะสมโปสเตอร์น่าจะไม่มาแล้วนะ ทุกคนนะ อันนี้ต้องโบกมือ bye bye กับอีเวนต์นั้นด้วยนะครับ ไปแล้วไปรับแล้วตอนนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆนะผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการตามหาไอ้โปสเตอร์เลยอะเสียดายเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีประดับคลิปไว้เลย ไม่ได้มีประดับช่องไว้เลยว่า เออเราครั้งหนึ่งเราเคยสะสมครบอะไรอย่างนี้นะ เพื่อแบบอนาคต ย้อนกลับไปเราจะได้แบบ เฮ้ย เมื่อก่อนมันมีอีเวนต์นี้นะ อะไรประมาณนั้นครับ เหมือนกับตอน อ่า อีเวนต์ เขาเรียกว่าอะไรอะโซนเซเว่น Sector เซเว่นนะ ตอนนั้นเราทันแต่ว่าเราไม่ได้เล่นไง เราไม่ได้เล่นมาไกลขนาดนี้ไง เทคนิคการเล่นอะไรผมก็ไม่มีเลยอะสมัยนั้นก็คือเล่นแบบ เล่นอะ เล่นแบบตะโกนอะทุกคน ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกอะ แต่สมัยนี้พอเราทำคลิปเราได้คำแนะนำมาจากหลายๆคนน่ะ ก็เลยอ่ะเล่นได้ยาวหน่อยนะ เพราะว่ายังมีคนรอดูคลิป ก็เลยเล่นไปเรื่อยๆทุกวันนั่นแหละครับ วันนี้เราอาจจะตรงนี้บ้างนะ ตรงนั้นบ้างตรงโน้นบ้างนะ เพื่อที่จะได้ไม่ ไม่ซ้ำซากจำเจนะ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราไปศูนย์ขนส่งวันต่อไปเราไปศูนย์ขนส่งวันต่อมาเราไปศูนย์ขนส่งอะไรแบบนี้มันก็จะดูน่าเบื่อใช่ไหมครับ เราก็คงต้องไปที่นั่นบ้างที่นี่บ้างนะ อันนี้ผมขึ้นมาผมเจอออฟฟิศนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่าตรงนี้ ต้องระวังไอตัวพ่นพิษให้ดีนะ ละลายชุดอะ แล้วห้องมันแคบทุกคนต้องใช้ปืนนะครับ แต่ใครจะใช้เทคนิคดาบก็อันนี้แล้วแต่เลยตามความสะดวก นะครับ แต่ว่าประตูกลางประตูหลักจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเอา เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ไปใส่ตรง ห้อง เขาเรียกว่าอะไรห้องไฟฟ้าก่อนนะ ซึ่งก่อนจะถึงห้องไฟฟ้ามันจะมีไอ้เจ้าตัวละลายพิษนะครับ ตัวพ่นกรดอะ เวลาเราเหยียบแล้วเลือดเราลดแต่ว่าเลือดมันขึ้นนะ ที่เราเจอบ่อยๆตามบังเกอร์บราโวนะครับ ก็ต้องระวังนะ ครั้งก่อนที่ผมมาที่นี่ก็ผมผมก็ตายตรงนั้นแหละ ประหยัดไง ความประหยัดมักพาเราตายเสมอในเกมนี้ นะครับ เอ๊ะ เอ้ากางเกงพัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาในกระเป๋าจดหมายได้นะ ที่ดินรกร้างว่างเปล่านะครับ ของบางอย่างนี่ผมเกือบจะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วอะ <laughs> อย่างพวกตะปูพวกเหล็กอะไรแบบเนี้ย รับมาจาก ตรงไหนวะ สะสมมายาวนานมากๆนะครับ กางเกง อะไรจะพังอีก อ่ะ โอเค มีคนบอกผมเปลี่ยน skin อีกแล้ว เดี๋ยวสิ skin นี้เพิ่งใช้มาไม่กี่ อี พี เองนะ อุตส่าห์เสียตังค์ซื้อมานะครับ เสียตังค์ตั้งสามสิบเก้าบาทเนี่ย แล้วก็มีผู้สนับสนุนมาอีกหนึ่งคนนะครับ นี่ตัวนี้แหละที่ผมบอกอะต้องระวังนะ เหยียบปุ๊บเลือดลดปั๊บอะ อุ๊ย โอ้เดี๋ยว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 อืมดีนะมีปืนลูกซอง อาหารหมดครับ ที่ฮิวเริ่มหมด สังเกตนะผมจะไม่ค่อยได้ใช้กล่องพยาบาลในด่านแบบพวกนี้เท่าไหร่อะ ผมจะเอาไว้ใช้ไอ้ตรงที่มันมีบอสหรือหรือมีซอมบี้โหดๆเท่านั้นนะ จะได้ประหยัดในการสู้นะครับ ตรงนี้มีตัวอะไร อ๋อ พวกนี้สบาย จัดการได้ ยังไง ขอฟาดหน่อยสิ จะว่าไปก็ไม่ค่อยได้อัปเกรดอาวุธเลยช่วงนี้ ไม่ได้แต่งอาวุธเพิ่มเลยครับ ผมรอได้พิมพ์เขียวที่มันเป็นพิมพ์เขียวหายากอะ รู้สึกว่าใส่พิมพ์เขียวหายากแล้วมันโอเคกว่าไง ด้วยความที่มันหายากด้วย skill มันก็ค่อนข้างดีอะมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ นี่ห้องนี้ห้องไฟฟ้า เพื่อทำให้ไฟใน ออฟฟิศนี้นะครับทำงาน ตุ่มนี่เห็นไหมประตูเปิดแล้ว แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า ห้องที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นกับดักนะครับ เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ พอมันมีเซ็นเซอร์ปุ๊บ เวลาเราเดินผ่านเซ็นเซอร์ไปอะประตูทุกช่องจะเปิด แต่ว่าประตูที่เราเดินผ่านเข้าไปจะปิดนะครับ ทำให้เราโดนลุมยำตีนได้นะในเกมนี้ โดนซอมบี้ลุมยำตีนเห็นไหมมีสีแดงๆครับ นี่เห็นไหมเปิดมาทุกทางครับ แต่บอกเลยว่าทำอะไรเราไม่ได้หรอก เราเล่นปืนเลยจ้า ดีนะว่าส่วนใหญ่จะเป็นซอมบี้ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ซอมบี้ไอ ตัวขี้เกียจวิ่งเร็วอะ ถ้าเจอพวกนั้นโหเลือดน่าจะลดไวเผลอๆตายเลยก็ได้นะครับ ก็มีของ ถ้าจากศพก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่ว่าถ้าในกล่องพวกนี้อาจจะมีของดี นี่เห็นไหมได้ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ แร่ใยหินมาสี่กระสอบ ในส่วนของตรงนี้เรามีอะไรบ้าง กระจก มีของแค่นี้แหละทุกคน แต่เสี่ยงตายมากเลยนะ ไปครับ เราลงล่างแล้ว เท่านี้เองทุกคนก็น่าจะเล่นกันได้เนาะ ดูไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ ถ้าเรามีอาวุธพร้อมก็จัดเต็มมาเลยก็ได้นะ สำหรับใครที่มีอาวุธเหลือๆ แต่ผมมัน รู้สึกว่าเป็นคนขี้งกหน่อยๆอ่ะ ต้องเอาปืนไปใช้กับ ศูนย์ขนส่ง แล้วก็ที่ อ่า ห้วย ห้วยป่า ห้วยน้ำ ห้วยอะไรนะ <laughs> ตรงแมปใหม่ที่ผมเพิ่งนั่งรถ เอ ที วี ไปนะครับ เอ่อ เอาประแจไปย่อยดีกว่า อย่างอื่นไม่ต้องเอาก็ได้ เพราะว่าเต็มบงเต็มบ้านไปหมดละ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าครับ ก็ ก่อนจะจบคลิปนะทุกคน แหม ใครชอบเกมนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันได้นะ จะได้เห็นผมเล่นเค อ่ะ เกมนี้กันยาวๆนะครับ จนกว่าจะจบเกมกันไปเลยนะ จนกว่าจะมีเวอร์ชั่นเต็มมา ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีเวอร์ชันเต็มเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์แล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงจะแวะมาตอบนะครับ เมื่อวานก็ ไม่ได้ตอบใครเลย <laughs> ยังไงเดี๋ยวทำคลิปเสร็จจะไปตอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ บายบาย ไปเว้นรถออกจากแมปก่อน
แค่มือเธอสัมผัสที่ตัวฉัน กายของสองเรา สัมผัสกันและกัน คงจะเป็นคืนที่ดีที่สุด สำหรับฉัน